นะทุกท่านคลิปนี้จะเป็นคลิปติวเรื่องสติปัฏฐาน4ซึ่งพยายามที่จะสรุปให้ได้ใจความมากที่สุดและเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ สติปัฏฐาน4นี่ถือเป็นทางสายเอกสู่พระนิพพานใครจะไปพระนิพพาน ไม่ได้ฝึกสติปัฏฐาน4ภาคปฏิบัติเนี่ยไปไม่ถึงนะคะ เป็นคำสอนอยู่ในพระสูตรซึ่งมีขนาดยาวพอสมควรเลยชื่อว่ามหาสติปัฏฐานสูตรค้นคว้าได้ในพระไตรปิฎกเล่มที่10พระสุตตันตปิฎกเล่มที่2ในส่วนของทีฆนิกายมหาวรรคนะคะ เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการเจริญสติตามดูอารมณ์กรรมฐานอย่างต่อเนื่องนะคะเท่าทำความเป็นจริง แสดงว่าเป็นสติคูณ2นะสติขั้น advance นะก็แบ่งได้เป็น4หมวดซึ่งจะไล่จากหยาบไปละเอียดก็คือ ไล่จากกาย เวทนาจิตธรรม สติปัฏฐาน4นี่จะเป็นองค์ธรรมที่เน้นการปฏิบัตินะคะโดยวางจิต ของเราเองเนี่ยให้เป็นผู้รู้ผู้ดูเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีผู้รู้ผู้ดูก็ต้องแสดงว่ามีสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูแล้วถามว่าอะไรล่ะเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูโดยจิตของเราก็4หมวดไงคะเมื่อสักครู่นะกายเวทนาจิตธรรม หมวดที่1กายานุปัสสนาอันนี้เห็นกายในกาย ก็ยกตัวอย่างเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพได้ชัดเจนนะ ตามดูกายเนือนๆเช่นถ้าเราเดินอยู่เนี่ยก็ใช้จิตเป็นผู้รู้ให้รู้ว่าอันนี้ก็กำลังเดินอยู่ ถ้ายืนก็ให้รู้ว่าเรากำลังยืนเมื่อนอนก็ให้รู้ว่าเรากำลังนอนนะคะหรือทำความรู้สึกตัวถ้ากินก็รู้สึกว่ากินเคี้ยวพูดอันนี้ให้รู้สึกไปทุกๆขณะนะคะ หรือจะพิจารณาอสุภะก็ได้นะคะเป็นพวกพิจารณา ร่างกายข้างในของเราเนี่ยว่าข้างในเนี่ยมีโครงกระดูกใช่ไหมมีเลือด มีน้ำเหลืองน้ำดีพิจารณาทั้งกายข้างนอกแล้วก็กายข้างในนะคะเห็นให้ชัดเข้าไป รับรู้ตามความเป็นจริงนะคะ ต่อไปหมวดที่2เวทนานุปัสสนา เห็นเวทนาในเวทนา ตัวอย่างนะคะเมื่อคุณสุขก็ให้รู้ว่าตอนนี้มีความสุข เมื่อทุกข์ก็ให้รู้ว่าตอนนี้นะมีความทุกข์หรือเมื่อรู้สึกเฉยๆเป็นอารมณ์อุเบกขาก็ให้รู้ว่าตอนนี้เฉยนะ แต่พอว่าเราพิจารณาในขั้นที่เป็นสติแล้วก็สติยิ่งกว่าเนี่ยคือต้องรู้ว่านี่สุขเราสุขเพราะอะไรนี่เราทุกข์เราทุกข์เพราะอะไรนะคะ หรือจำพวกความรู้สึกต่างๆก็ได้อีกเหมือนกันเช่น เจ็บเมื่อยคันหนาวหิวเป็นต้นเนี่ยค่ะรู้เวทนาทั้งหมดเลยนะคะว่าเวทนาที่เกิดขึ้นด้านในเนี่ยมันเจ็บเพราะอะไรเนี่ยแสดงว่าเรามีทั้งสติในระดับที่สูงและเราก็มีตัวปัญญาไปด้วยนะคะ หมวดที่3จิตตานุปัสสนาเห็นจิตในจิตเอาละ ตัวอย่างคือดูจิตสภาพจิตของเราเองเนี่ยค่ะดูว่าตอนนี้สภาพจิตของเรามันเป็นอย่างไร มันหดหู่มันฟุ้งซ่านอยู่หรือไม่ มันกำลังตั้งมั่นด้วยสมาธิดีหรือว่าไม่มีสมาธิเอาซะเลย จิตเราผ่องแผ้วดีไหมตอนนี้ที่เรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยหรือเต็มไปด้วยพวกโทสะ โกรธโมโหหงุดหงิดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะคะ มันรู้เท่าทันน่ะมันรู้เท่าทันมันจะได้ละได้วางได้ ต่อไปหมวดสุดท้ายนะคะธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอันนี้เห็นธรรมในธรรม อันนี้ถือว่าเป็นกับดักเลย <laughs> เป็นกับดักของนักปฏิบัติที่ไม่มีความรู้เรื่ององค์ธรรมนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไรซึ่งเป็นองค์ธรรมสำคัญสำคัญบ้างเนี่ยติดด่านตรงนี้เนี่ยก็ไปพระนิพพานไม่สุดเหมือนกันเดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะเช่น มีสติ แล้วไม่พอใช้จิตพิจารณาแล้วไม่พอ สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นอ่านขาดเลยค่ะว่าตอนนี้สภาวะธรรมของเราที่เกิดขึ้นกับตัวเรานี่นิวรณ์5กุ้มเร้ากัดกินใจอยู่หรือเปล่าแล้วถ้าถามว่าแล้วถ้าคุณไม่รู้จักว่านิวรณ์5มี5ชนิดคืออะไรบ้างอ่านไม่ขาดถูกไหมคะ ตอนนี้เรากำลังเดินมรรคอยู่ใช่หรือไม่แล้วถ้าคุณไม่รู้ว่ามรรคมีองค์8ประกอบด้วยอะไรบ้าง นะคะติดไหมติดเหมือนกัน เอาล่ะจิตของเราตอนนี้เต็มไปด้วยความเข้าใจเกี่ยวกับอริยสัจ4อริยสัจ4ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างเราไม่เข้าใจแบบนี้ค่ะก็ติดตรงนี้เหมือนกันไปพระนิพพานไม่ได้เพราะฉะนั้นพระนิพพานเนี่ยต้องไปด้วยวิถีของปฏิบัติแล้วก็ต้องมีตัวปัญญาควบคู่ไปด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าสรุปจากมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยท่านก็สรุปในตอนท้ายว่า คือทั้งหมดเมื่อเรารู้แล้วนะคะรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมแบบละเอียดแล้วเนี่ยก็วางเลยนะคะรู้ก็สักแต่ว่ารู้ก็ leave มันนะคะอย่าไปยุ่งอย่าไปยึดมันอย่าไปวางมัน พูดง่ายๆค่ะก็สภาวะที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้เนี่ยต้องมีปัญญาแล้วก็ต้องวางเป็นนะคะต้องว่างเป็นวางเป็นนี่คือบทสรุปของสติปัฏฐาน4นะคะ